โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง FF Fishing TH นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับหมายของธรรมชาติเหมือนเดิมนะวันนี้ก็มาหาตกปลาช่อนยามเช้าครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้น้ำค่อนข้างดำมากเลยครับ ก็ เดี๋ยวไป ติดตามชมดูผลงานนะครับ accessory วันนี้ที่ใช้ก็เป็น นี่ครับคันที่ใช้ครับเป็นคันSNS ครับ6ฟุต6เนี่ย รอกก็เป็น Daiwa Polex ครับนี่ครับ เหยื่อ6ฟุต6ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับก็เป็นเจ้ามารสยบเหมือนเดิมครับเป็นพระเอกของเราแล้วครับนี่ครับ เป็นมารสยบสีขาวครับผม จะใช้สีขาวล้วนๆเลยนะครับ คือหมายค่อนข้าง ดำครับนะครับ แต่ต้องไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าน้ำค่อนข้างดำนะครับดำมาก ดำเงี่ยมเลยฮะ เดี๋ยวจะต้องลองตกดูแล้วก็อาจจะเดินเข้าไปข้างในครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมดูผลงานเลยครับผม น้ำค่อนข้างดำมากนะดำเมี่ยมเลยครับโหแบบ ปลาผมว่าน่าจะกินยากครับดำขนาดนี้ ดำแบบดำเกินพิกัด โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปข้างในดูครับปลาค่อนข้างเงียบเลยปลา น้ำดำครับไม่ไหว
ฝั่งนี้น่าจะน้ำดำกว่าฝั่งโน้นนะเฮ้ยปลา
ไม่รู้เมื่อกี้ผม ไอเหยื่อตกน้ำไปมันตึกตึกตึก
ซื้อไปเลย
น้ำดำปลากินยาก อย่าว่าจะกินยากเลยปลาแม่งไม่กินเลย
ไม่ต้องเขียดเขียดอีกที ไปหาของเขียดมาเกี่ยวปลาดีกว่า
เขียดอะไรเหรอ
เขียดตัวเล็ก
ไม่เคยเกี่ยวเลย
ไม่เคยเหมือนกันแต่เห็นเขาตก
ก็เห็นเขาตกเหยื่อสดเหยื่อสดอะไรเหยื่อสดเหยื่อสด
แต่ฝั่งนู้นน่าจะได้ ที่ข้ามฝั่ง
อ๋อ แต่ระวังหน่อยนะพี่ ไอ้เจ้าถิ่นเขาชอบอยู่ฝั่งนู้น
พนักงานไปละเจ้าที่
เนี่ยตัวถิ่น
โอ้โหมัน ข้างจะเสร็จแล้ว
ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผมคนเดียวเดินเข้ามาตรงเนี้ย ไม่เคยมีใครมาเลย
น้ำมันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะบางทีที่แล้ว
ใช่ครับ
หรือว่ามันยังไม่ถึงหน้ามัน
แต่พูดถึงฝนมันก็ ตั้งแต่ฝนหยุดตกอะพี่ตั้งแต่เมษมีปีใหม่มา
แต่มันเป็นน้ำเก่านะมันสวยอยู่นี่
ใช่ครับ <laughs> ไม่ปาพัด เธอก็ได้ไก่กลับบ้านนะ โอ้ยลมพัดมองไม่เห็น อยู่แล้วครับอยู่ แล้ว อยู่แล้วอยู่ โอ้โห โอ้โหใหญ่หายว่ะ
ไซสวยไซสวย
โดน
ปลาอยู่นี่หว่านึกว่าไม่มีปลา
ไอ้ตรงที่พี่เห็นนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
<laughs> ผมเทียมย้ำเลยเดี๋ยวมันกัด แต่ปลาผอมอ่ะไม่แน่นเลย
มันเปิดอ่ะ
โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ไซส์ใหญ่อยู่
มีเนื้อนี่จะโอเคมากเลยนะ โดนน้ำมันสยบครับสีขาว
ตอนแรกนึกว่าเหยื่อติด เห็นดึง
ที่แรก
เออว่าเหยื่อติดอะไรวะ
ผมก็กระชากไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นมันติดมา กระชากปุ๊บแม่ง เอาเลย คิดว่าปลาไม่เอา ครับโดนครับโอ้โห เสร็จมารสยบจบทุกไม้ครับลั่นทุกสถานที่ครับนี่ฮะเรียบร้อย โอเคครับดูแต้มต่อไปนะครับกับเจ้ามารสยบสีขาววันนี้ใช้สีขาวล้วนๆนะครับตาค่อนข้าง น้ำค่อนข้างดำไม่ใช่ปลาดำ น้ำค่อนข้างดำครับจะลองใช้สีขาวล้วนๆเลย
ไม่ได้นะ เหยื่อพลาดเนี่ย ถ้าขึ้นเก็บได้ ใครก็ไม่รู้
ไปแล้วครับวิ่งวิ่ง
เก็บก็ได้พร้อมกับเหยื่อ กัดอีกแล้วเหรอ ไซส์ใหญ่กว่าเดิมอีก
งัด
ไซส์เบลอเลย
งัด
ไม่เท่ากันเท่ากันไม่ใช่ใหญ่กว่าเดิม ไม่มีเสียงกัดเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหไซส์พอกันเลย
ไซส์เท่ากันเลย
หลังจากที่พี่วิ่งมาปุ๊บผมเห็นมันขึ้นเนี่ยผมเลยอัดเข้าไปเลย
หวานจังวะ
ไซส์พอกันเลย แต้มที่สองครับวันนี้โอ้โห แต่ปลาเนื้อผอมกันแทบทุกตัวเลยนะ แต้มที่สองครับ บาดแผลนะครับ มิดคอครับโอ้โหลึกเลย แต้มที่สองครับไซส์สวยฮะ นี่กับเจ้ามารสยบจบทุกไม้ลั่นทุกสถานที่ครับ
อะไรนะครับ
โอเคครับย้ายหมายครับ กลับมาหมายเดิม หมายนี้หมายสวยมากเลย เดี๋ยวเป็นตากล้องให้พี่ตีวันนี้ เฮ้ยพี่เริ่มจากตรงนี้ไหมดูโคตรสวยเลยว่ะ
เดี๋ยว ดูเรือก่อนนะ เป็นเรือบ่อยก็ไม่ได้
ด้านในดีกว่า โอ้ยลมพัดย้อนสอนด้วย
ตีไหนตีนี่หรือตีนี่
ได้หมดพี่ทั้งสองฝั่งเลย พี่เริ่มจากฝั่งไหนก็ได้ นิ้ว
ไม่มันจะลัดไปป่าเนี่ยถ้าไปทางนี้ก็เลี้ยวเข้าไป
เวิ้งอย่างสวยนะ
โอ้เวิ้งใหญ่ๆเนี่ยนะ
แล้วก็ข้างในนะเห็นนะเวิ้งข้างในนู่นนะโอ้อย่างสวยนั่นแหละ
เฮ้ย กระโดดไปหยงหยงอะไรวะ เดี๋ยวตัวนี้คอช้าได้ ลอย
แม่งว่ายชาร์จออกจากในป่าเลยวันนั้นมันตีตัวเล็กๆ
อืม
อ้าว เหยื่อขึ้นข้างบนปุ๊บแม่งชอบกัดนะ แม่งแดดด้วยป่าวะพี่มันกัดยากเนาะ
อืม มันแดดด้วย
หนวดล่มๆข้างในนะโหอย่างสวยเลย
เนาะ เราข้างในดู โอ้พี่จีก็มีนี่หว่าไม่ไปแล้วหลังวัดอยู่นี่ใกล้กว่า
นั่นโดนดูอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมพี่
เดี๋ยว
โอ้ยอยู่
มีสายอยู่เฮ้ย
โดน
เป็นโลเลย
ครับโดน โอ้เป็นโลเลยตัวนี้โอ้โหเฉียดหลุดไม้
เป็นโลเลย
โอ้ยโลครับโล
โอ้ตัวนี้เก็บตัวเป็นโลเลย
อยู่โอ้ใช้ใหญ่ครับบึกเลย
ให้มาไงวะเนี่ย
โอ้ย
มี gripper จับสวยๆอ่ะ
ใช้โลแล้วยังใหญ่
โอ้โห
เดี๋ยวเทียบแขนนี่ โอ้คนละเรื่องเลยอะยาวเลยอะ
โอ้โห โลได้โลได้
โอ้โลแล้วเนี่ย
ไม่รู้โลเท่าไหร่อะโลได้
โลสองสามไอ้สามไปโลสามไป สี่ไป
โอ้โหว่าไง
ไอ้สี่ไปอ้วนขนาดนี้ โอ้ย
พูดไม่น่าถึงสี่น่าจะอยู่สองหรือสามได้อยู่
มันอ้วนตับเลยว่ะ
สี่ไม่น่าถึง
เอาเรื่องเอาเรื่อง บอกแล้วมันต้องมีตัวโอ้โหเอ้า
โอ้ มาได้ยังไงวะ
ค่ากำปั้นฝ่ามือ
ดูดิ
คนละเรื่องเลยฝ่ามือ
โอ้ดูโลกดิ รู้คนละเรื่องเลย
เนี่ยผมได้ฝ่าครั้งเนี้ยไอตัวหัวโตเนี่ยแต่ตัวรีบ
โอ้เราขยับมาทางปานติด
ยังต้องมีอีก โหอย่างสวยเลย ไอ้เหยื่ออะไรเนี่ย อันดิกเหรอ
เหยื่อนั้นดิเหยื่อนั้นดิ
เหยื่อนันดิกเหยื่อดิกเอาเรื่องนันดิกนะนันดิกอมันโด ทวินปะเนี่ยไม่ใช่
ทวินทวินรุ่นเก่า
โอ้ทวินรุ่นเก่า โอ้ยโลไว้อยู่มันมีอยู่ตรงเนี้ย ได้วันนั้นได้
ปลาเก่า ปลาเก่านะเนี่ย ปลาจากไหน
นั่นปลาเก่าปลาเก่า เนี่ยมันนั่งได้แค่ตัวเนี้ยสี่ตัวดูอย่างนี้ตัวไซส์
โอ้ไม่มีถุงใส่หรอกรุ่นนี้
คงต้องปล่อยไว้แถวนี้ป่ะ นี่ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวพี่เก็บเลยตัวเนี้ย ไซส์ใหญ่เหรอ
เอาใส่อะไรไปอ่ะ
นี่
ใช้สูตรวิชามาร โอ้โห ปลาเต็มตัวเลยนะ โอเคครับ วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ วันนี้แต้มรวมก็ได้3แต้มครับ รวมของพี่ด้วย1แต้มโลนิดๆนะ กลับมาหาลูกดีกว่านะ ใครวะ ใครอยู่ในกล้องวะ โอเคครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ ติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยครับผม